Trip on Tour สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการ Trip on Tour นะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่น่าสนใจในประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะ ไข่มุกจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนนั้น ไม่ต้องเดาแล้วค่ะ ไปชมตัวอย่างรายการกันเลยดีกว่า
If I could fall in love with you, would you stay just a little longer? If I could fall in love with you, would you be just a little stronger? If I could fall, then I would fall. If I could fall in love with you.
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ไข่มุกพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล มหาวิทยาลัยบูรพานะคะ ซึ่งเราก็รู้จักกันในนามของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนั่นเองค่ะ และที่นี่นะคะก็อยู่ที่บางแสนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล อยู่ติดกับมหาวิทยาลัยบูรพาก่อนถึงชายหาดบางแสน มีเนื้อที่ 30 ไร่ ภายในแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ได้แก่ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ทางทะเล สถานเลี้ยงสัตว์น้ำเค็ม ซึ่งมีสัตว์นานาชนิดจัดแสดงไว้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจ พร้อมทั้งยังมีห้องปฏิบัติการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ทางทะเลอีกด้วยล่ะค่ะ
If I could fall.
ค่ะคุณผู้ชมคะแล้ววันนี้นะคะ ไข่มุกจะพาคุณผู้ชมไปดูความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวของโลกใต้ท้องทะเลกันค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับพี่ที่เขามีความรู้ในด้านนี้กันนะคะ ตามไข่มุกมาเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ เราก็ยืนอยู่กับพี่จินะคะ พี่ที่จะให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะพี่จิคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพี่จิคะที่เรายืนอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าส่วนไหนของพิพิธภัณฑ์นะคะ
ตรงนี้เป็นตู้ปลาตู้ใหญ่นะครับเป็นบิ๊กแทงของเรา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วในส่วนของตรงนี้ค่ะเปิดให้บริการมานานหรือยังคะ
ตรงนี้เราเปิดมาตั้งแต่เมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วนะครับก็จะเป็นตู้ที่จัดแสดงกลุ่มของปลาเศรษฐกิจขนาดใหญ่ๆนะครับ
ค่ะแล้วปลาที่เห็นอยู่ด้านหลังนี่คือมีการปรับเปลี่ยนหมุนเวียนมาโชว์ตัวบ้างหรือเปล่า
ครับมีบ้างครับแบบบางตัวที่ตัวไหนที่น่าสนใจอย่างเงี้ยเราสามารถเพาะขยายพันธุ์ได้เราก็จะนำมาจัดแสดงให้ทุกคนได้ชมกัน
อ๋อก็คือมีการปรับเปลี่ยนทุกกี่เดือนนะคะหรือว่าแล้วแต่
คือว่าตู้นี้ที่จริงแล้วเนี่ยการปรับเปลี่ยนปลาของเราเนี่ยเราจะดูตามจำนวนเพราะตู้ใหญ่ขนาดนี้จะใส่ปลาได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะดูตามจำนวนด้วยตัวไหนป่วยเราอาจจะ ไปพักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีปลาใหม่ลงมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ
ก็จะไม่มีแบบช่วงที่แน่นอน
ค่ะแล้วในส่วนของตรงนี้แล้วค่ะยังมีส่วนไหนที่ทางพิพิธภัณฑ์มีการจัดให้เรียนรู้หรือว่าจัดแสดงเพิ่มเติมอีกบ้างคะ
ในตู้นี้นะครับส่วนนี้เลยจะเป็นตู้ปลาใหญ่ที่เรา เป็นตู้ไฮไลท์หรือเป็นตู้สำคัญเลยนะครับเป็นเรื่องราวของปลาเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่เราลองวิจัยในตู้ดูว่าสามารถที่จะผสมพันธุ์หรือว่ามีการดำรงชีวิตอยู่ยังไงบ้างนะครับซึ่งมีทั้งหมด3มุมนะครับคือเรื่องราวของ
ค่ะ
การ ดูที่เป็นกึ่งอุโมงค์นะครับหรือว่าเป็นอย่างด้านหลังเราจะเป็นเหมือนจอภาพยนตร์นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นเหมือน ช่องเล็กๆให้เราเอาศีรษะเข้าไปเหมือนเราเป็นนักดำน้ำแล้วก็ยังมีส่วนนิทรรศการนะครับส่วนของพิพิธภัณฑ์นะครับที่อยู่ทางด้านบนด้วย
อ๋อค่ะแล้วเห็นว่าที่นี่มีเป็นสถานพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอะค่ะแล้วอย่างนี้มีนักท่องเที่ยวหมุนเวียนมาเยอะไหมอะคะ
เยอะครับในแต่ละวันโดยเฉพาะกลุ่มเด็กและเยาวชนเนี่ยก็จะสนใจของเรามากเพราะว่าตอนนี้เราได้เป็นแหล่งเรียนรู้ต้นแบบนะครับทางด้านวิทยาศาสตร์ทางทะเลคือมาเที่ยวที่นี่ยังไงก็ต้องได้รับความรู้นะเกี่ยวเรื่องราวของทะเลกลับไปแน่นอนดังนั้นพวกกลุ่มเยาวชนและเด็กนะครับหรือบางคนเนี่ยที่สนใจเนี่ยก็เดินแวะเวียนเข้ามาวันหนึ่งเป็นจำนวนมาก
ค่ะ เห็นว่าที่นี่มีการจัดทำสถิติด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับในแต่ละปี
แล้วอย่างนี้ชาวต่างชาติประมาณเท่าไหร่ชาวไทยประมาณเท่าไหร่
ที่จริงแล้วว่ากลุ่มเราโดยส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มที่เป็นชาวไทยมากกว่าประมาณสัก80 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นแน่นอนชาวต่างชาติก็พอมีก็มีอะครับมาเรื่อยๆแต่ว่าโดยส่วนใหญ่กลุ่มไทยเราจะเยอะกว่า
ค่ะก็คืออย่างที่เห็นก็คือจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นกรุ๊ปทัวร์ของนักศึกษานักเรียนมากกว่าใช่ไหมคะค่ะงั้นเดี๋ยวให้พี่พาไข่มุกเข้าไปชมในส่วนอื่นเพิ่มเติมนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็อีกหนึ่งจุดของตัวพิพิธภัณฑ์นะคะซึ่งก็จะมองเห็นว่า มีฝูงปลานะคะแหวกว่ายกันอย่างสวยงาม แล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะพี่จิคะอย่างจุดนี้อะค่ะทำไมถึงมีการสร้างเป็นแบบกึ่งอุโมงค์อย่างเงี้ยคะเพื่อที่จะสื่ออะไรหรือเปล่าคะ
คือตรงนี้เนี่ยนะครับคืออุโมงค์เราอยากให้เวลาคนหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาชมเนี่ยเหมือนกับว่าได้อยู่ใต้น้ำคือสัมผัสกลุ่มปลากลุ่มสัตว์ทะเลต่างๆแบบว่าอยู่รอบๆตัวเราเราจะได้มองเห็นในหลาย
ค่ะ
ๆ มุมว่าส่วนของท้องปลาหรือเรามองขึ้นไปข้างบนตอนที่เราดำน้ำเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะแล้วพี่จิคาดหวังว่าทางตัวพิพิธภัณฑ์นะคะคิดว่ามีความคาดหวังในการที่นักท่องเที่ยวเข้ามาชมแล้วจะได้อะไรกลับไปอะคะ
คือตรงนี้เนี่ยนะครับที่เราสร้างไว้เนี่ยคืออยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับได้เรียนรู้
ค่ะ
แรกเลยคือเรียนรู้เรื่องของสัตว์ทะเลในประเภทต่างๆนะครับว่ามีลักษณะนิสัยความเป็นอยู่การดำรงชีวิตยังไงนะครับสองคือเราอยากให้เด็กๆเนี่ยพอได้เรียนรู้แล้วนะครับเกิดความรัก
ค่ะ
นะครับในสัตว์และก็ทะเลจะได้มีแนวคิดในการช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลรวมถึงช่วยอนุรักษ์สัตว์น้ำให้คงอยู่กับประเทศเราไว้ด้วย
ค่ะก็เหมือนเป็นการปลูกฝังให้กับเด็กรักสัตว์ใน
ใช่ครับ
ค่ะก็เดี๋ยวเราไปชมในส่วนอื่นกันต่อไปนะคะ
ครับ
ค่ะ
That I would fall if I could fall in love with you. If I could fall in love with you, would you stay just a little longer? If I could fall in love with you, would you be just
คุณผู้ชมคะและที่จุดนี้นะคะ ก็คืออีกหนึ่งจุดของพิพิธภัณฑ์ค่ะพี่จิคะส่วนนี้คือเป็นการจัดแสดงในเรื่องอะไรบ้างคะ
ตอนนี้เป็นส่วนของนิทรรศการหมุนเวียนนะครับเราก็จะจัดประมาณ
ค่ะ
ปีหนึ่งประมาณ3เรื่องนะครับก็จะเป็นเรื่องราวต่างๆเกี่ยวข้องกับชีวิตของสัตว์ทะเลที่แปลกๆหรือเรื่องที่เราอยากจะสื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชมนะครับโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของงูหรือปลาให้ลองทายกันดูนะครับเผื่อว่าเวลาไปเที่ยวทะเลเนี่ยจะได้ดูถูกว่าไอ้ตัวนี้มันงูหรือว่าปลาบ้างก็จะมีเรื่องต่างๆที่เป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องของงูแล้วก็กลุ่มของปลาหรือว่าตำนานพญานาคที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีเรื่องของชีวิตของสัตว์นะครับโดยเฉพาะกลุ่มประเภทงูเนี่ยโดยเฉพาะเลยนะครับก็เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวก็จะมีนิทรรศการให้ดูด้วย
ค่ะ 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 ค่ะและที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้คือ เป็นตกลงเป็นงูหรือเป็นปลาค่ะ
ก็มีทั้งงูทั้งปลาครับนี้ต้องลองมาทายกันดูใครสนใจอยากจะมาดูก็มาทายดูได้
อ๋อ
ครับ
ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกนะคะว่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำทางทะเลนี่เป็นแหล่งศึกษาความรู้ทางธรรมชาติใต้ท้องทะเลได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่จินะคะที่ให้ข้อมูลดีๆกับทางรายการค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำในวันนี้นะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะแล้วกลับมาในช่วงหน้าช่วงของทริปสบายค่ะ Trip on tour
สถานีโทรทัศน์ Top Star Channel รับสมัครบุคลากรหลายตำแหน่ง โปรดิวเซอร์ 5 ตำแหน่ง เขียนบทโทรทัศน์ 5 ตำแหน่ง ประสานงาน 3 ตำแหน่ง ฝ่ายการตลาด 10 ตำแหน่ง พนักงานตัดต่อกราฟิก 10 ตำแหน่ง ช่างภาพ 5 ตำแหน่ง ผู้ช่วยช่างภาพ 5 ตำแหน่ง เจ้าหน้าที่ควบคุมออกอากาศ 2 ตำแหน่ง ทุกตำแหน่งทำงานล่วงเวลาได้ มีมนุษยสัมพันธ์ดี พร้อมทำงานเป็นทีม สอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 0818606885 028891702 หรือยื่นใบสมัครโดยตรงที่บริษัท Top Star Channel แฟกซ์ 028891701
พบกับความสนุกสนานและความเฮฮาในยามบ่ายกับเหล่าศิลปินตลกชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทย ที่จะมาร่วมพูดคุยกันแบบถึงพริกถึงขิงและมาเฮฮากันแบบขากรรไกรค้าง กับการแสดงตลกของตลกคณะชื่อดังมากมายหลายคณะผ่อนคลายความเครียดกันเป็นประจำถึงหน้าจอทีวีบ้านคุณ ทุกวันเสาร์เวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกากับรายการ เรื่องเล่าชาวตลกทางช่อง Top Star Channel
That future flow, that digital spit, next level visual shit.
ช่วงทิปสบาย ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงของทริปสบายนะคะ ช่วงที่ไข่มุกจะพาคุณผู้ชมไปชมสถานที่พักโรงแรมรีสอร์ทและสปาค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ไข่มุกพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่นี่ค่ะ โรงแรมนานาชาติบางแสนค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ ว่าข้างในจะสวยงามแค่ไหนค่ะ ตามไข่มุกไปเลย
We don't waste no precious time. All my friends in the loop, making up for teenage crime. We don't sleep when the sun goes down. We don't waste no precious time. All my friends in the loop, making up for teenage crime.
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ ไข่มุกก็ได้นั่งอยู่กับพี่กิตค่ะ ที่โรงแรมนานาชาติบางแสนนะคะพี่กิตคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่กิตคะไข่มุกอยากทราบว่าที่โรงแรมนานาชาติบางแสนเนี่ยค่ะเปิดให้บริการมานานหรือยังคะ
เราเปิดมาได้ปีกว่าแล้วนะคะ
ค่ะ
รับทั้งแบบเป็นกรุ๊ปแล้วก็รับแบบ walk in เลยค่ะ
ค่ะแล้วเห็นว่าที่นี่มีบรรยากาศที่เงียบสงบนะคะแล้วก็การตกแต่งห้องเนี่ยหรูหราอย่างนี้ได้ไอเดียมาจากไหนอะคะ
ท่านเจ้าของเนี่ยอยากจะเน้นในเรื่องการเป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็เราออกสไตล์บูติก
ค่ะ ค่ะ
ให้อยู่ในธรรมชาติได้อย่างแบบสงบนะคะแล้วก็มีความสะอาดพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านเลยค่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้มีทั้งหมดกี่สาขาคะ
ของเรามีทั้งหมด 6 สาขาเลยนะคะ กรุงเทพที่สุขุมวิท 25 นะคะแล้วก็มีทั้งภูเก็ต
ค่ะ
เชียงใหม่ บ้านกรูดนะคะ บางแสน แล้วก็กำลังจะเปิดที่เสาชิงช้าเร็วๆนี้เลยค่ะ
อืมค่ะแล้วอย่างนี้ที่นี่อะค่ะมีไอสไตล์ในการตกแต่งห้องเนี่ยค่ะมีทั้งหมดกี่รูปแบบคะ
ของเรามีทั้งแบบ Sea View นะคะซึ่งจะสามารถเห็นวิวทะเลได้ทั้งด้านหน้าและด้านข้างนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มีห้อง Standard ซึ่ง
ค่ะ
Standard เนี่ยเราสามารถที่จะมองเห็นวิวได้
ค่ะ
ด้วยไม่ใช่ว่าไม่เห็นวิวเลยนะคะ
ค่ะ
เรามีระเบียงทุกห้องสามารถออกมาชมวิวทะเลได้อะค่ะ
ค่ะแล้วที่โรงแรมนานาชาติบางแสนเนี่ยค่ะมีทั้งหมดกี่ห้องอะคะ
ทั้งหมดเรามี 78 ห้อง พร้อมห้องบูติกด้านหลังอีก 11 ห้องที่สามารถพาครอบครัวมาอยู่ด้วยกันได้
อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้าบนตึกเนี่ย1ห้องจะพักได้2ท่านแต่ห้องบูติกด้านหลังเราสามารถพักได้4ท่านเป็นครอบครัวเลยค่ะ
ค่ะ อืมก็คือต่างจากโรงแรมอื่นบางทีเขาก็จะมีการชาร์จสองห้องต่อหนึ่งคนเอ้ยสองหนึ่งห้องต่อสองคนใช่ไหมคะอันนี้ก็คือสี่คนได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
อืม
We don't sleep when the sun goes down. We don't waste no precious time. All my friends in the loop, making up for teenage crime. We don't sleep when the sun goes down. We don't waste no precious time. All my friends in the loop, making up for teenage.
เห็นว่าที่นี่นอกจากห้องพักแล้วยังมีบริการอื่นไว้รองรับลูกค้าด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะเรามีห้องจัดเลี้ยงสัมมนาอยู่ข้างบนชั้น6นะคะวิวสวยมากนะคะแล้วก็สามารถรองรับ
ค่ะ
ผู้มาเข้าสัมมนาได้ไม่ต่ำกว่า300ท่านนะคะ
อืม
ชั้น2เราก็มีสระว่ายน้ำ
ค่ะ
ค่ะไว้บริการนะคะแล้วก็จริงๆแล้ว Youth Hostel เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีอาหารเช้าให้แต่เนื่องจากท่านเจ้าของเห็นว่าแถวๆนี้ไม่ค่อยมีอาหารตอนเช้าก็เลยให้เราจัดอาหารเช้าไว้ รับรองแขกทุกท่านฟรีเลยค่ะ
ค่ะพี่กิตคะเดี๋ยวรบกวนให้พี่กิตฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงค่ะ
ค่ะยังไงก็ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะบางแสนอยู่ใกล้กรุงเทพนิดเดียวขับรถออกมาประมาณ45นาทีถึง1ชั่วโมงก็ถึงโรงแรมเรานะคะการเดินทางก็สะดวกสบายนะคะอยากให้ทุกท่านได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติในสไตล์บูติกเราเน้นเรื่องความสะอาดอยู่แล้วนะคะอย่างนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใด อยากมาพักกับเราเป็นท่านผู้ชมที่ชมรายการ Trip on Tour นี้เราเรียนเชิญเข้าพักได้ในราคาสมาชิกเลยนะคะ
ค่ะพี่กิตคะแล้วถ้าต้องการที่โทรมาจองล่วงหน้านี่สามารถติดต่อได้ทางไหนคะ
ค่ะถ้าจะจองห้องพักล่วงหน้านะคะรบกวนโทรมาที่เบอร์ 038 141 599 นะคะหรือโทรเข้ามือถือ 090 008 6705 ได้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับแฟนรายการ Trip on Tour นะคะก็สามารถเข้ามาแจ้งที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะคะก็จะได้ในราคาสมาชิกค่ะและที่นี่นะคะโรงแรมนานาชาติบางแสนก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคุณผู้ชมนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบความหรูหราความเงียบสงบสะอาดนะคะก็สามารถเข้าพักได้ที่โรงแรมนานาชาติบางแสนค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่กิตนะคะแล้วก็โรงแรมนานาชาติบางแสนค่ะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราถ่ายทำรายการนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะพักกันสักครู่ค่ะแล้วกลับมาในช่วงของทริปตลอนชิมค่ะ
Making up for teenage crime.
Trip on tour
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบนั่งทานอาหารในบรรยากาศชิลๆรสชาติเป็นเอกลักษณ์พร้อมแนะนำวิธีการดำเนินธุรกิจดีๆ นั้นโน้ตจะพาคุณไปในรายการ Top Star พาชิม ทุกวันอาทิตย์เวลา 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาที Top Star พาชิม รายการอาหารสำหรับคนรุ่นใหม่ พบกับรายการวัฒนธรรมสี่ภาค รายการที่จะพาท่านผู้ชม ย้อนกลับไปเรียนรู้วิถีชีวิต ศิลปะและวัฒนธรรมของคนไทย ทั่วทุกภาคในประเทศไทย ติดตามชมรายการวัฒนธรรมสี่ภาค ได้ทุกวันเสาร์เวลา 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาที วัฒนธรรมสี่ภาค สืบสานศิลปะและวัฒนธรรมไทย
พบกับรายการกฎหมายเพื่อประชาชน ที่นี่สถานีโทรทัศน์ Top Star Channel ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 นาฬิกา 30 นาทีถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีท่านจะได้พบกับสาระน่ารู้จากผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายหลากหลายสาขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดิน มรดก จราจร ครอบครัว ทำร้ายร่างกาย บุกรุก ยาเสพติด สารพันปัญหาคาใจ สอบถามได้ทันทีในรายการกฎหมายเพื่อประชาชน ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 นาฬิกา 30 นาทีถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่สถานีโทรทัศน์ Top Star Channel
ช่วงทิปตลอนชิม กลับมาในช่วงของทิปตลอนชิมนะคะ ช่วงนี้ไข่มุกจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปชิมชมช็อปและเสาะแสวงหาของดีของอร่อยของขึ้นชื่อประจำจังหวัดทั่วทุกภาคในประเทศไทยนะคะ วันนี้ค่ะไข่มุกพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ตลาดอ่างศิลาค่ะ ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมนะคะ ว่าที่นี่ถ้าไม่พูดถึงครกก็เป็นไปไม่ได้นะคะงั้นเดี๋ยวเราไปหาซื้อครกกันดีกว่าค่ะ ตามไข่มุกไปเลย
You know, I've been hurt so many times. Got to a point when I decided.
อันนี้ทำด้วยมือเองเลยใช่ป่ะคะ อ๋อ เหมือนทำลายอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ แล้วก็ไปเคลือบเงาอีกทีนึง
ใช่
อันนี้ขายอยู่เท่าไหร่อะคะ
มันแล้วแต่ไซส์อะค่ะ
แล้วถ้าใช้ประมาณเนี้ยคะ
ถ้าอย่างนี้ก็จะประมาณ350อะค่ะ
อ๋อ พี่ขายสากแยกด้วยเหรอ
ต่างค่ะ
อันนี้อันเท่าไหร่อะคะ
อันละ100อันนี้มัน90อะค่ะ
อ๋อ คือหมดนี่90หรือว่าแต่ไซส์
หลายค่ะหลายไซส์ค่ะหลายขนาด
อ๋อ คุณผู้ชมคะ ร้านนี้นะคะ นอกจากเป็นร้านที่ขายครกที่เอาไปใช้ตามบ้านแล้วนะคะ เขายังขายครกที่สามารถเอาไปเป็นของฝากด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าจะน่ารักแค่ไหนค่ะ ศิลา เอาไว้ตำหมากให้ยายตำหมาก คิตตี้มีลายเป็นการเพ้นลายนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าของสินค้าค่ะ
Superman.
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามีหลายแบบหลายลายนะคะ อย่างที่ไข่มุกเห็นอยู่นี่มีทั้งไม้มีทั้งหินนะคะ หินก็จะมีหลายรูปแบบค่ะนี่สวยงามค่ะ นี่เลย อันนี้เป็นรูปแบบที่ไม่ค่อยได้เห็นตามท้องตลาดนะคะ ก็เป็นอีกแบบนึงค่ะ ซึ่งก็มีความสวยงามนะคะ
That excites me as your woman.
คุณผู้ชมคะและที่อ่างศิลานี้นะคะ นอกจากครกแล้วเขายังมีตุ๊กตาน่ารักน่ารักไว้แต่งสวนที่บ้านด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ คุณผู้ชมคะนี่ตุ๊กตาตั้งโชว์เอาไว้หวัดดี คนที่เขาเข้ามาเยี่ยมเยียนเรานะคะ อันนี้น่ารักมาก นี่ค่ะก็เหล่าบรรดาข้าราชการของไทยนะคะ มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ให้คุณผู้ชมได้เลือกชมกันค่ะ แล้วก็เลือกซื้อกลับไปเก็บไว้เป็นของที่ระลึกก็ได้นะคะ
Can you be my Superman, Superman, Superman?
ค่ะคุณผู้ชมคะที่อ่างศิลานะคะ นอกจากจะมีโคกหินสวยๆแล้วนะคะ เครื่องปั้นดินเผาสวยๆแล้วเขายังมีของกินอร่อยๆอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปตามหาของกินอร่อยๆนั้นดีกว่าค่ะ
Superman.
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะคะ หอยแมงภู่ คุณผู้ชมคะไม่เคยเห็นค่ะว่ามันตากแห้งเป็นอย่างนี้ค่ะ เคยเห็นแต่ตัวสดๆนะคะ อันนี้ตากแห้งตัวใหญ่มาก280เอง ก็คือจะกินเหมือนกับ อันนี้ต้องเอาไปทอดก่อนหรืออ๋อค่ะ ก็เหมือนกับปลาหมึกเลยใช่ไหมคะ นี่กุ้งตัวใหญ่มาก
I can't do this anymore.
กุ้งแห้ง ร้านนี้ก็จะขายอาหารทะเลทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นอาหารทะเลตากแห้งแล้วนะคะ
I need someone that needs me. I need someone that loves me. Can you be my Superman? Can you be my
ค่ะและนอกจากเป็นร้านขายของทะเลแล้วนะคะ เรามาดูกันร้านของกินบ้างค่ะ ซึ่งถ้ามาที่ชลบุรีนะคะ เราไม่แวะร้านนี้กลับไปฝากคุณผู้ชมทางบ้านก็คงจะต้องเคืองกันแน่ๆเลยนะคะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่าคืออะไร พี่ขาร้านนี้อันเท่าไหร่อะคะ ขายยังไง6 กระบอก107ไม่ได้เหรอ ให้หนูเหอะ <laughs> คุณผู้ชมค่ะ6 กระบอก100เองค่ะ เป็นข้าวหลามหนองมนนะคะ ซึ่งถ้ามาที่ชลบุรีนี้นะคะข้าวหลามหนองมนนี่แหละค่ะ ขึ้นชื่อที่สุดแล้วค่ะ นี่เลยแม่เจริญหนองมน แม่เจริญแปดไส้ค่ะ <laughs> มีข้าวหลามนะคะ แล้วก็มีขนมจากค่ะ อย่าเรียกว่าขนมจากดีกว่าเรียกว่าขนมไม้เดี๋ยวเราไม่จากกันนะคะ <laughs> เอาอันนี้ค่ะ6 กระบอก แล้วก็ขนมจากด้วย ค่ะ
Can't do this anymore. I need someone to hold me.
I need someone that needs me.
ขอบคุณค่ะ ได้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ พี่ขาเมื่อกี้หนูสั่งไอ้นี้ด้วย ขนมจากไอ้ขนมมาใช่ <laughs> ขนมมา
มาตอนมัดด้วยปะเนี่ย
Can you be my Superman?
แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะขนมจากกันมันไม่ดีก็ขนมจากใจค่ะแม่ค้าบอก ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้ววันนี้นะคะ ไข่มุกพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไปพัก แล้วก็ไปชิมชมช็อปกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็ครบฉบับของ Trip on Tour แล้วค่ะ ไข่มุกก็ต้องขอคุณผู้ชมนะคะ ลากลับบ้านก่อน หมดเวลาของรายการ Trip on Tour แล้ว วันนี้ไข่มุกได้ของฝากเต็มเลย กลับมาพบกับ Trip on Tour ได้ใหม่นะคะ ทุกวันเสาร์เวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
We don't have to be dramatic, just romantic. Do all the little things, the little things, little things, little things that excite me. Oh, as your woman, give me a kiss goodnight over the phone when you're working late, when you're out of town. Tell me how much you need it, 'cause we deserve.
Trip on Tour.